เห็นค่ะ
ใครไม่เห็นค่ะ
<laughs> หัวสูงเลย backdrop แล้วค่ะ
จริง
โอเคนะไปทุกคนอาโบวันนี้เขาดาวเป็นไงบ้างบรรยากาศวันนี้แบบอลังการ
ค่ะ โอ้วันนี้หนูรู้สึกว่าคนเยอะกว่าปีที่แล้ว
จ้ะ
เออ
ปีนี้แบบคนเยอะมากเพราะว่าประเทศไทยก็ค่อนข้างเปิดมากๆแล้วตอนนี้ค่ะ
อืม จ้ะอืม
ก็อยู่ที่ไอคอนสยามค่ะ
เออวันนี้ทำไมต้องสวยขนาดนี้คะ
เพราะว่าเรามาเป็นตัวแทนของไอคอนสยามค่ะ
จ้ะเออ
ใช่ก็คือต้องทองต้องยิ่งใหญ่ประมาณนี้เลย
อ่า
ชุดนี้ก็คือทองทั้งตัวนะคะปีนี้
ธรรมดา
อ่
อ่
ค่ะ
า
า
แต่งตัวทองข้ามปี
อ่า วิ่งวับยันผม
โอ้โห
อ่าหมุนนะอ่าหมุนหน่อย
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ฮะ
เอออยากถามว่าบนหัวนี่หนักไหมคะ
อันนี้ไม่หนักค่ะ
อ่า
เบาๆนะ
ใช่เราเน้นการแสดง
อ่า
เออโอเค
โชว์ของเราน่าสนใจยังไงโชว์วันนี้
สุดๆค่ะเพราะว่าโชว์ของเรามีทั้งพี่บัวขาวทั้งพี่แก้มนะคะโชว์ความเป็นไทยสุดๆใช่บนตีลังกาเป็นอย่างอะไร
อืม ค่ะ อ่า โบจะต่อยมวย อ่า
อะไรนะอะไรนะ
ตีลังกาเป็นอย่าง
<laughs> อ่าเรียกว่าวันนี้อลังการหลวยแล้วก็ตื่นไฮไลท์อยู่ที่พลุเออ
ใช่ค่ะไฮไลท์ที่พลุครั้งนี้แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจำนวนเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะเยอะกว่าปีที่แล้ว
อืม อ่าใคร
ที่สำคัญก็คือเวทีดูได้รอบทิศเลย
เวทีดูได้รอบทิศนักแสดงก็เต้นได้รอบทาง
ค่ะ
แล้ววันนี้จะเต้นไหมคะชุดนี้
สุดๆมีแบบ
อ่า
ตัวสูงอยู่ดีก็ยืดขึ้นมาอย่างนี้เลย
อ่า
ไฮดรอลิกมนุษย์
สูงกว่าคอนโด
สาธุ
<laughs>
มีชื่อชุดไหมวันนี้มีชื่อชุดไหมที่เราใส่เนี่ย
ฮะ
อ่ะยากไปหน่อย
ไม่มียากละ
มีชื่อชุดไหมแม่
อ่า
ชื่อชุดว่า
<laughs> ยากไปนิดนึงเนาะ
อ่ะ
รับทรัพย์
ฮะ
จุดรับทรัพย์
ชุดรับทรัพย์
รับทรัพย์
อ่า
เขาว่างั้น
โอเคก็คือทองข้ามปีรับทรัพย์ไปเลย
<laughs>
ทองข้ามปีรับทรัพย์ไปเลยทุกคนรวยๆไปด้วยกัน
อ่า อ่าพูด อ่าปีที่ผ่านมารวยมากไหมคะ
โอ้
เออ
สาธุขอให้รวยขอให้รวย
<laughs> เออเป็นปีที่ดีสำหรับโบยังไงบ้างปีที่ผ่านมา
ดีค่ะดีมากๆถือว่าเป็นปีที่เป็นการทำงานค่อนข้างเยอะ
อืม จ้ะ
แล้วก็หลายอย่างหลากหลายมากๆเลย
เออเออ
ปีหน้าก็น่าจะประมาณนี้แล้วก็น่าจะมากขึ้นกว่าเดิมด้วย
เออตั้งเป้าอะไรไว้สำหรับปีหน้า100 ล้าน
ขอให้ปีหน้าใจดีกับพวกเราหน่อย
อ่า
ตั้งเป้าไว้แบบนั้น
อ่า
ใจดีเรื่องอะไรอยากให้มีการใจดีเรื่องอะไรมากที่สุด
ทุกเรื่องเลยได้ไหม
เออ
ไม่ใช่แค่เรากับพี่ๆก็ด้วย
เออสาธุค่ะ
สาธุสาธุค่ะ
ต้องใจดีกับพวกเราด้วยใช่
เออ หลายคนบอกว่าเรื่องงานโบปีที่แล้วปังเรื่องรักก็สุดๆไปเลย
สาธุรับไหว้ค่ะ
เออ รีวิวได้ไหมเรื่องรักปีที่ผ่านมามันแบบสวีทวิวขนาดไหนคะ
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่อยๆพัฒนากันไปค่ะไม่รีบร้อน
เออ อืม ค่ะ เออ
และไม่คาดหวัง
เออ
บอกเสมอ
เรารู้สึกว่าแฟนเราปังไหม
ดีพี่เล็กปังมากปังปุริเย่ปัง
เออ
โอเค
ปุริโก
อ่ะแล้ว <laughs> ให้รีวิวพี่เล็กสามคำ
เออ
ต้อนรับปีใหม่ซะหน่อย
เธอมันเลิศ
เออ มันเลิศยังไงอะพี่เล็กเขาน่ารักที่ผ่านมาเขาแบบ
เออ
up level ในความน่ารักยังไงบ้างอะ
น่าจะเป็นเรื่องทำความเข้าใจของความเป็นโบแหละค่ะ
จ้ะ
อ่าฮะ
ค่อยๆแบบรู้จักกันมากขึ้นเพราะว่า
เออ
ในปีแรกๆมันก็จะเป็นแบบ รักเอยเตยหอมอะเนาะ
เออ
อืม
หลังๆก็เริ่มปีที่2ก็จะค่อยๆทำความรู้จักกันมากขึ้นปีที่3ก็ต้องแบบให้แบบว่าเข้าใจความเป็นตัวตนของเรามากขึ้นอย่างเงี้ยรู้จักคำว่าแบบว่า
เออ
อะไรที่ เรา เขาเรียกว่าอะไรอะที่รับได้รับไม่ได้ของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ เออเคยคิดไหมว่าจะมีใครสักคนหนึ่งรับความแบบโก๊ะโก๊ะความบองพองความอะไรพอเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยได้เออ
ก็คิดเหมือนกันว่าเขารับได้ได้ไง
<laughs>
ได้ยังไงอะไร
เออ
คิดว่าเขาเห็นทุกมุมของเราหรือยัง
ยังค่ะ
เออ
ยังเลยเหรอเออ
ยังไม่ทุกมุมใช่
เค ยถามชีไหมว่าทำไมถึงรับความเป็นเราได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ยังไม่เคยถามกลัวได้คำตอบที่ตกใจ
<laughs>
เลยแบบไม่ถามดีกว่า
เออ
เออแล้วเราอ่ะรับความเป็นพี่เล็กได้หมดไหมทุกอย่างไหม
ก็ มั้งคะ
มังคะเออ
รับได้ละมั้ง
เออ
เออแต่พี่เล็กเขาหล่อขึ้นทุกวันนะ
เออ
เพราะว่ามีสไตลิสต์ดี
เออคือเราเหรอ
เออ
เรา
จริงเหรอที่ผ่านทุกวันนี้เขาแบบดูถมดูเยอะคือเราเหรอ
<laughs>
จริงเหรอ
เป็นแบบใส่เลยสร้อยต่างหูสร้อยคอใส่ไปเลยอย่างเงี้ยแต่งตัวก็ประมาณนี้ดีนะอะไรอย่าง
เออ เออแสดงว่าก่อนหน้านี้คือเขามีใจแต่เขาไม่ค่อยมั่นใจอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ๆน่าจะชอบค่ะแต่ว่ายังไม่มีแรงสนับสนุน
เออ อ่า อืมอืม
เออ
แล้วพอหล่อขึ้นเราต้องแบบห่วงหรือว่าเราต้องแบบ strict หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมั้ย
ไม่ขนาดนั้น
อ่า
ก็มีบ้างแต่ก็รู้แหละค่ะไว้ใจแหละว่า
เออ
เราก็มีดีอยู่เหมือนกัน
เออ
เอา เอาเวลาเดินครัวแบบสาวมองนี่อเล็กอเล็กอะไรอย่างเงี้ยอะไรยังไงอ่ะ
ก็อย่างงี้
เลิศมาก
อันนี้ไปเรื่อยหรือเรื่องจริงไปเรื่อย
เรื่องจริง
เลิศจริงเหรอ
เออโอเค
เรื่องจริง
เออมองก็มองไปเดี๋ยวฉันอยู่นี่เออหัวแถวมาตลอด
เออ เออ
โทษทีนะคะ
เออ
อ่ะปีหน้าบ้างโบแบบว่ามีอะไรให้เราได้รอชมกับโบบ้างลูก
อัปเดต หน่อย
มีละครค่ะละครเรื่องคุณพี่เจ้าขาฉันไปถ่ายไม่ใช่หงส์อันนี้ก็คือน่าจะได้รับชมกันช่วงกลางๆปีไม่ก็ปลายปีแต่ว่าได้ชมแน่นอนคือต้นปี
จ้ะ กลางปีเออ
เรื่องโลกหมุนรอบเธอค่ะเล่นกับคุณเจมส์จิรายุแล้วก็ไอซ์พาริสแล้วก็มีพี่เกรซวรินทร์ด้วยค่ะ
อ่า อ่าของพี่แอน เออของพี่แอนใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะพี่แอนพี่เอ
เปิดมาต้นปีก็เป็นละครแบบน่าสนใจเลยเออ
โอ้อยากให้ทุกคนได้ดูกันเพราะว่าพวกเราทุ่มเทกันมากๆเล่นตั้งแต่เด็กจนแบบ
อืม
จนโตเลยจนแก่อย่างเงี้ยเหรอเออ
เออ
จนไปเลย
เรื่องนี้ทำให้โบโตขึ้นในทางการแสดงไงบ้าง
ค่อนข้างเลยค่ะเพราะว่าไม่ใช่แค่โบทุกคนในเรื่องนี้ก็คือโตกันมากเลยเพราะว่าได้รับบทที่แบบ
ค่ะ อืม
มันยากเนาะมันท้าทายเนาะแบบท้าทายมากๆเลยไม่ว่าเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ อืมเออ
แล้วก็ปีหน้าน่าจะได้ชม ภาพยนตร์ค่ะมีแน่นอน
อืม
ได้ดูแน่นอน
เออสอง
โอ้ นี่คือปังสุดๆงานปังสุดๆ
สอง เออ
ก็ไม่อยากจะพูดเยอะ
ผู้จัดก็คือเปลี่ยนไม่ไหวแล้ว เออเนอะ
<laughs> พรีเซนเตอร์มันเต็มแล้วมะ
เออ
โอ๊ยยังแบบ
เออ
มาอีก
อ่า
มาอีกเหรอเอ
ชอบ
<laughs> ปีหน้าก็คือ100
ทำไมอ่ะ
ล้าน
อุ้ยสา
เออถู
ไม่ปีนี้ถึงแล้วไง100
ก
ล้านปีนี้ถึงแล้วไงปี
อุ้ยถึงไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เพราะว่าเงินเข้าแม่
<laughs>
อยู่กับแม่หมดเลย
ต้องทำบุญแบบปีใหม่มี plan อะไรกับพี่อเล็กหรืออะไรกันบ้างไหมคะหรือว่าครอบครัวยังไงบ้าง
ยังเลยค่ะยังไม่มี plan น่าจะแบบหาคิวไปทำบุญแหละค่ะใช่เพราะเขาบอกว่าปีหน้าเราจะรวยไม่รู้ตัว
อืมอืมอืม คริส อ่า
เพราะว่าอะไรเพราะเกิดปีอะไร
ใช่เพราะว่าเงินอยู่กับแม่เลยไม่รู้ว่าเงิน
ก็คือถ้ารวยก็คือแม่เก็บ
ใช่แม่จะรู้ว่ารวยแต่เราจะไม่รู้ว่ารวยหรือเปล่า
อ่า อ่า
แล้วอยากมีอะไรที่เป็นชิ้นใหญ่ของตัวเองไหมปีหน้า หรือว่างานชิ้นใหญ่เรตติ้ง50อะไรเงี้ย
โอ้ ขอพี่เบิ้มละกันของานชิ้นใหญ่
อ่ากดดันพี่
เออ
ขอใช่ได้ไหม
เบิ้ม เออขายเยอะ
ก็แล้วก่อนที่จะรับบอกราคาหน่อยอยากรู้
ว้า <laughs> อยากรู้อะไร
อยากรู้
ๆอยากรู้ว่าหักเท่าไหร่กันเหรอ
แรงมาก
จะใหญ่จริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเออ
ยังมีงานอะไรที่เมลดาอยากทำอีกเหรอเธอทำมาเกือบหมดแล้วนะ
จริงๆมันก็ยังมีหลายอย่างค่ะที่แบบลูกค้าเขาอยากให้ทำอะไรเงี้ย
อืมอ่า
ลองแบบให้หนูทำได้หนูเก่ง
พ
เออ
ร้อมเนาะพร้อมรับ
พร้อมสุด
เอาละ
โอเค
อ่าเอา
อวยพรปีใหม่หน่อยค่ะ
ๆได้ค่ะก็น่าจะเป็นคำอวยพรที่ทุกคนได้รับกันตลอดแหละก็คือมีความสุขตลอดปีตลอดไปแล้วก็สมหวังกับทุกๆสิ่งที่ปรารถนานะคะแล้วก็แต่ต้องเป็นสิ่งที่ดีนะทุกคนอย่าไปปรารถนาสิ่งไม่ดีมันก็จะ
จ้า จ้า
ไม่ดีนะคะ
ไม่ดี
ค่ะ
ขอให้เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงเอาสาธุพร้อมกัน
สาธุ
ฉันชอบตรงนี้แหละ
เลิศเกิด insert ค่ะลูกสาว
เก็บภาพจ้า เดี๋ยวทีมไอคอนวอล์กพอปเนาะ น้องโมตรงกลางจ้า จ้า1 2 3 เรียกค่ะ น้องบอลกลางด้วยนะคะ
วันนี้สวยมาก ชุดใหญ่หัวสูง
2 3 1 2 3
เมลดาไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ใช่นี่ถ่ายรูปอยู่แล้วก็วอล์กพอปเลย ใช่แล้วเดี๋ยวโบจะไปถ่ายรูป
น้องบอยกันอันนี้ค่ะ
อ่ะบอกขอทางนี้จ้าขอ inner นางพญาได้ไหม เออ
โบขออีกทีนะโบภาพนิ่งอีกทีนะ1 2 ให้มองกล้องโอเค
อ่า สดใสก็ได้ fierce ก็ดีเออชุดมันใหญ่
วิดีโอกล้องนี้นะคะ